ก็โอเคนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft นะครับผมก็เออเป็นซีรีส์ Survival นะครับ ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็จำไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเออในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำฟาร์ม spawn monster แล้วกันนะครับผมก็เออของก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่อยากสร้างใกล้ๆเนาะก็ไม่อยากตั้งกล่องใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องใช้พื้นที่ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับก็ของคร่าวๆจะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ เรียกว่าคร่าวๆนะครับ เอ่องั้นผมขอขุดไปหมดแล้วไปหมดเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว spawn monster ของเรานะครับ ก็จะเป็นตัว spawn เอ่อ zombie ของเรานะครับ มันจะมีกล่องอยู่ก็ทุบไปหมดเลยไปหมดแล้วนะครับ ก็โอเคช่วงนี้ก็ถ้าผมพูดไม่ไม่ค่อยชัด คือตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกแล้วอะพูดไม่ค่อยชัด ยันตอนนี้ก็ยังไม่ชัดเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ให้เรานับข้างๆนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เจอ diamond เฉยเอ้า เอ้า เจอ diamond เฉยเลย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออันนี้ก็อย่าเพิ่งนอกเรื่องแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่านับไปก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็นับไปอีกนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ก็ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับผม แล้วก็นับอีกนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ แล้วก็ทุบไปเลยนะครับ ทุบไปเลย โอ้เจอ diamond อีกแล้ว เอ้ย แสดงว่า diamond เยอะจัดเลยนะ เออ แสดงว่าพิกัดนี้ diamond เยอะจริงนะครับเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ถือว่า โอ้ ถือว่าเป็นโชคดีของเราเลยนะครับเนี่ย อยู่ดีๆก็เจอ diamond เฉยเลย เออ โอเคนะครับ คือมัน เออ มันต้องทำยังไงไม่รู้ ก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ก็จำไม่ค่อยได้หรอกเนาะ ไอ้พวกฟาร์มอย่างเงี้ย มันก็คัดอยู่แหละ เนาะ คัดแบบ เออ เนาะ ก็จำไม่ได้อะว่ามันต้องทำเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ปึ๊บ มาไหนวะ โอเค วันนี้ ขุดไปเลยนะครับขุดไปเลย แล้วก็ บนนี้ก็ขุดไปด้วยเลย ขุดให้มันโล่งเลยนะครับ มันโล่งประมาณนี้เลย ปึ๊บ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  ขุดไปเลยนะครับขุดไปเลย โอเคนะครับคนดูตอนนี้ผมก็ได้อุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือพื้นที่อะไรเนี่ยก็ผมอุดแล้วนะครับผมก็ ประมาณนี้เนาะแล้วก็นะครับมันก็อันนี้คือตัวสปาวใช่ไหม ก็ให้เราเออมันมันอ่ะเดี๋ยวผมขอ อุดตรงนี้ก่อนเลยนะครับอุดอุดทำไมนะครับก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ดูเขาทำนะครับ คือ ตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้เออเดี๋ยวนะผมขอยกตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้มันต้องห่างกันสองบล็อกนะครับหนึ่ง สองประมาณนี้เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ทำตามไปเถอะนะครับก็ โอเคประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ ให้เราขุดลงไปนะครับสองบล็อกนะครับหนึ่ง สอง ขุดไปไปเลยนะครับขุดไปเลยนะครับ ขุดสองบล็อกเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ขุดไปเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ เอ่อ เอ่อขุดที่ทุยขุดเสร็จแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับอย่างต่อไปนะครับให้เราเอ่อวางน้ำนะครับเป็นสี่มุมเนาะ ฝั่งนี้ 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 แล้วก็ฝั่งนี้ นะครับมันก็จะเหลือตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็ให้เราขุดลงไปเลยนะครับสิบเอ็ดบล็อกเนาะ สิบเอ็ดบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าว ชิบหายละ เอ่อ คือไม่ต้องถึง สิบเอ็ด ก็ได้นะครับเพราะว่า เหมือนบล็อกคือข้างล่างเป็น bedrock เนาะก็ เออขุดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะเมื่อกี้ เออ ที่ขุดประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะข้างล่างมันเป็น bedrock อะ เออ เออข้างล่างเป็น bedrock อะนะครับก็ประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็ให้เรานับข้างๆข้างหน้านะครับเราขุดลงมาใช่ไหมให้เราเอ่อนับนะครับข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็ข้างๆนะหนึ่ง สองเอ่อตรงนี้นะหนึ่ง สอง สาม โอเคครบแล้วนะครับสาม อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามสี่เออผมทำผิดนิดนึงโอเค แล้วก็ เออทำประมาณนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทำยังไงต่อวะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เอ่อทำนะครับ ก็ไปดูมาแล้วนะ ปัก torch ก่อนนะครับให้สว่าง แล้วก็เอ่อวางกล่องเข้าไปนะครับ วางกล่องประมาณนี้นะครับ แล้วก็วาง hopper ไปนะครับ hopper ปุ๊บประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราวาง slab ประมาณนี้ slab อะไรก็ได้นะครับเอ่ออันนี้ก็จะเป็น smooth stone slab เนาะ โอเค เสร็จแล้วก็ เออ เดี๋ยวนะ ทำให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ เสียดายมากเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามัน ผมกลัวมัน ผมกลัวว่ามันไม่สำเร็จอะดิ ว่าเราไม่ได้ทำตามเขา แต่ว่ามันทำยังไงได้อะเนาะ มันขุดได้เท่านี้จริงๆอ่ะ ก็น่าจะได้แหละนะครับ อืม เอ่อ เดี๋ยวขอขุดไปให้มันกว้างนิดนึง นะครับ ไป ไปให้มันกว้าง เฮ้ย โอ้ อ้าวผม อะไรวะ เออปึ๊บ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  โอเคเสร็จแล้วก็ วางกล่องตรงนี้ แล้วก็วาง hopper ตรงนี้นะครับ เออ นั่นดิ ถ้าเราวาง hopper ตรงนี้ แล้วเราจะ เออ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ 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 อะไรเนี่ย ผมทำอะไรเนี่ย ผมทำอะไรอยู่เนี่ย เออ ผมกำลังทำอะไรอยู่ โอ้ดูดิ เฮ้ย ปึ๊บ ก็วาง hopper อย่างนี้ โอเค แล้วก็ เออจะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้นะครับ แต่ว่า เฮ้ย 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 ทุกคน คือเวอร์ชันเนี้ยมันจะมีไม้กวาดอยู่ตรงว่า เออ มันสามารถไอ้นั้นได้ แล้วก็ เราอาจจะได้ของดีก็ได้นะ จากอันเนี้ย เออ หรือเปล่าวะ เนี่ยมันจะแบบ เออช่างมันเถอะ ขุดขุดไปเถอะ <laughs> หรือเปล่าวะ เออ ขุดไปเถอะนะครับ เออ เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวผมขอทดลองดูก่อนนะครับ ปุ๊บ มันจะลงไปใช่ไหม โอเค โอเค ปึ๊บ โอเค ก็ อุดไปนะครับ อุดไป ไป ไป ให้มันเหลือแค่กล่องตรงนี้ เอ้ย ให้มันเหลือประมาณนี้นะครับ มันจะได้ กล่องอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็หาวิธี ขุดขึ้นเอาเองแล้วกันนะครับ ขุดขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ผมก็ขุดคือจะขุด ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าทุกคนมีบันไดนะ แต่ว่าผมจะขุดแบบ ขึ้นบันไดแล้วกันนะครับ ก็ เอ่อผมพูดอาจจะงงๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมเอ่อเอ่อขุดบันไดเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ
A few minutes later.
โอเคนะครับ คนดูก็ ตอนนี้นะครับผมก็ ไปกด อี เอส ซี ทำไมวะเนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้ <laughs> ผมเริ่มกดอัดคลิปไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมได้เอ่อวางบันไดเพราะว่ามันตื้นมากก็ไม่คิดว่ามันจะ เจอขนาดนี้นะครับ ก็โอเค เอ่ออย่างต่อไปนะครับ ผมก็ให้เรานะครับไปเอาทอชออกนะครับ เอ่อเดี๋ยวขอ วางบล็อก ปึ๊บ เอ่อเอาทอชข้างบนออกก่อนนะ เอาทอชข้างบนออกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ ให้เราเอาสแลบเนี่ยนะครับ ก็วางไปข้างบนตรงนี้นะครับแต่เราก็ เอ่อเอาทอชออกให้หมดนะครับ เอาทอช เอ่อ ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค ไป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  ตอนนี้มันเกิด น่าจะเกิดแหละนะครับ น่าจะเกิด ก็อย่างต่อไปว่าผมจะทำอะไรนะครับ ผมอยาก จะทำกระจกนะครับ ผมก็ กระจกที่ผมหมายถึงก็คือทำกระจก รอบๆเลยนะครับ โอเค เก็บเก็บเก็บ เก็บ โอเค เอาทำไมไม่ลงวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมทำผิด พลาด ตรงไหนหรือเปล่าเดี๋ยวขอปักทอชแป๊บนึง นึงนะครับ ผมทำผิดอะไรตรงไหนหรือเปล่านี่ครับมันลง เอ่อถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับ ให้เรากด เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออผมเออเริ่มมั่วเริ่มเริ่มเริ่มมั่วละ มันมันน่าจะลงแหละ แค่มันอาจจะลงช้าหน่อยนะครับนั่นไง ลงเต็มเลยนะครับโอเค เราน่าจะ ทำถูกแล้วแหละ มอง อ่ะ โอเค เอาทอชเอาทอชเอาทอช โอ้โอ้เกิดเกิดแล้วครับเกิดแล้ว อ๋อมันจะติด โอ้มันจะติดประมาณนั้นนะครับมันควรจะแก้ไขเดี๋ยวมันก็น่าจะลงแล้วเนาะเออ น่าจะลงแหละ หรือเปล่า เออ ลงหรือเปล่าลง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 สิลงสิ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามันลงไหม ลงไหม ไม่ลงอ่ะ มันไม่ลงอ่ะ อ่ะ ลงสิครับ อ่าลงลงลงแต่ว่าลงแบบอาจจะลงช้าหน่อยนะครับ อาจจะลงช้าหน่อยแต่ก็ลงนั่นแหละนะ ลงช้าลงช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก ก็อย่างต่อไปที่ผมจะทำก็คือวางกระจก รอบเลยนะครับเดี๋ยวผมเอ่อตัดไปตอนผมทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับจะได้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเค
Two thousand years later.
ก็โอเคนะครับคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับก็เออผมได้ปรับปรุงอะไรนิดนึงนะครับให้มันเป็นสามบล็อกคือบล็อกเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าผมแค่อยากแบบ เอามันแบบเยอะๆเลยนะครับก็บล็อกเดียวคือใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ดีเลยด้วยนะครับผมก็ไปดูมาแล้วเนาะผมก็ทำมาแล้วแหละเออทำมาแล้วแล้วก็ มันเกิดมาเยอะแต่แค่มันอาจจะช้ากว่านิดนึงนะครับผมแค่ไปปรับนิดนึงนะครับให้ตรงนั้นมันแบบโอ้มันใหญ่นิดนึงนะครับมันจะได้แบบ เกิดมามันจะได้แบบ เอ่อลงเร็วๆนะครับลงหลุมเร็วๆเนาะ อืมมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอกนะครับจากหนึ่งบล็อกอะดูๆมันเกิดอีกแล้วครับเออเกิดเอาไก่เกิดด้วยเดี๋ยวครับ มันจะได้แบบเร็วๆหน่อยนะครับถ้าหนึ่งบล็อกมันจะแบบมันจะติดอยู่แล้วก็ พอไอตัวใหม่มันเกิดมันก็จะผลักกันไปผลักกันมามันก็จะลงหลุมไป เลยเนาะ เอ่อทางลงอยู่ไหนวะ คือตอนแรกอะนะฮะมันเกิดใช่ไหมพอผมขยายขึ้น เออพอผมขยายใช่ไหมผมก็ต้องใช้ขยายไอ้พวกนี้ด้วยนะครับไอ้พวกกระจกน่ะแล้วก็พอผมขยายเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเออซอมบี้มันไม่เกิดเว้ยคือผมก็งงมากว่าทำไมเนาะพอปั๊บเออมันไม่เกิด ผมก็เลยแบบคือตอนนั้นอะก็คือสว่างมากข้างนอกนะเพราะว่าผมเออ เอออะไรนะปักท็อชไว้เยอะมากนะครับ แล้วก็ พอเออ พอแบบรู้สึกว่ามันไม่เกิดละ เอ๊ะ มัน มัน มันคือยังไงข้างในมันก็มืด แต่แค่ข้างนอกมันสว่างมันเกี่ยวด้วยเหรอ ผมก็เลยลองทุบแบบ เอ่อ ทุบคบ เอ่อ ทุบทอชนั่นแหละ เออ ทุบ ทุบไปสักอันสองอันก็ยังไม่เกิด ก็เลยแบบ เอ้ย หรือว่าต้องแบบให้มันมืดสนิทเลย ก็เลย เอ่อ อะไรนะ ขุดทอชให้หมดเลยนะครับ ก็ ถ้ามันก็เกิดนะครับ ก็โอเค ก็ถือว่าเป็นผลดีไปนะครับ ก็ อืม โอเค มานี้นะครับ เดี๋ยว แล้วก็เลเวลดูครับ เลเวลสิบเก้า ผมฆ่าไปนะ ดูนะ น่ะ ยี่สิบแล้ว โอ้โห ถือว่าแบบมันเร็วมาก อย่างต่อไปตอนนี้ เลเวลเรามีแล้ว เลเวลคือซอมบี้มันเกิด เอ่อ ง่ายมากนะครับ เราก็เลย ผมก็เลยคิดว่าแบบ เอ่อ ไหนๆซอมบี้มันก็เกิด เอ่อ ง่ายแล้วนะครับ ผมก็คิดว่า เอ่อ ไอฟาร์มอ้อยอ่ะ เราต้องไปไอ้นั้นจริงๆไว้คนดู มันแบบ คือตอนนี้มันยังไม่โตเลยอ่ะ อ๋อ มันต้องแบบ โอ้ มันยังไม่โตเลย ของก็จะเข้าในกล่องนี้นะ โอเค อุ้ย ของก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับเนี่ย ฟาร์มอ้อยเดี๋ยวถ้าผมว่างๆนะครับ ผมก็จะ ผมน่าจะทำชั้นสองอีกแหละ หรือเปล่า ดูดิ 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 โอ้โห ก็ ฟาร์ม เอ่อ ฟาร์ม ฟาร์ม เอ่อ ทุย อะไรเนี่ย ก็ฟาร์มเลเวลนั่นแหละ เออ ฟาร์มเลเวลของเราก็ เออ ได้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวไปปิดคลิปที่สว่างสิ ปิดคลิปอะไรเนี่ย เออ โอเค ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ